วันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
ร่วมโพสต์ได้นะคุณโยมนะเออเผยแผ่บุญบารมีของวัดทุ่งโป่งเจริญธรรม
เสนียดจันไรละวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราปังละภวันตุเต
เออใครอยากจะถ่ายลงนาทีวิดีโอลง TikTok ลงเฟซบุ๊ก เออลงโลกโซเชียลก็เชื้อเชิญเจริญพรนะคุณโยมนะ
รักขันโต ขันโตทักษิณรัสมิงปะโพธกุณังทักษิณรัสมิงปะธัมเมตังทักษิณรัสมิง นังทุกขโรคภยังละวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เสนียดจันไรละวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราปังละภวันตุเต สุราคันตุหรเดรสเมงปะโพธกุณังหรเดรสเมงปะธัมเมตังหรเดรสเมง ทุกขโรคภยังละวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร สัพพทานังสัพพราปังละภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสเมงปะโพธกุณังปัจจิมรัสเมงปะธัมเมตัง พระสังฆานังทุกขโรคภยังละวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันใจเย
ตั้งจิตดีๆอ้าวตั้งจิตดีๆนะตั้งจิตดีๆอธิษฐานดีๆขอต่อดีๆเอาวันนี้วันดีเรื่องงามยามดี
สัพพราปังละภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุพายาจัตเมงปะโพธกุณัง
ดูเอา
สเมงปะธัมเมตังวายาจัตเมงปะสังฆานังทุกขโรคภยังละวิ
จากแดดเปรี้ยงๆนะ จากแดดเปรี้ยงๆกลายเป็นแดดหุบแดดลุก
อ่าอันนี้เรียกว่าฟ้ารู้เห็นเป็นใจ
วันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราปัง
เออฟ้ารู้เห็นเป็นใจญาติโยมสาธุชนเศรษฐีใหญ่มาอาบน้ำมนต์กัน เออปิดแดดปิดฟ้าปิดอากาศเอาไว้
เต รักขันโต
เออให้ร่มลมเย็นสบายดี
สุรักขันโตอุดรรัสมิงปะโพธกุณังอุดรรัสมิง
อ้าวโยมอธิษฐานไว้ในใจตัวเองเนอะเวสสะพุทธเวสสะพุทธขอบุญขอบารมีพ่อองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
ปังอุดรรัสมิงนมสังฆานังทุกขโรคภยังละวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
เออให้ขจัดปัดเป่าให้งานดีเงินดีโชคดี
เนียจันไรละวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราปังละภวันตุเต สุราคันโตอากาศรัสมิงปะโพธกุณังอากาศรัสมิงปะธัมเมตังอากาศรัสมิง ทุกขโรคภยังละวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันใจเย ภาราบังละภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตปัทวีรัสมิงปะโพธกุณังสมิงปะธัมเมตังปัทวีรัสมิงปะสังฆานังทุกขโรคภยังละวิวันใจเย สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันใจเยสัพพทานัง
อาภาราภา
พังละภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาล ประสิทธิจะมาเป็นละกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบรอบขอบทั่วอนัตตา
ราชสี
มานาเขเตระตมันตาสัตโยชนะตตสาสานิพุทธชาดปริ
เขเต
เต รักขันโตสุรักขันโตเอวัสมิงมงคลจักรวาล ประสิทธิจงมาเป็นละกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบรอบขอบทั่วอนัตตา
เออบุญบารมีปู่พ่อท้าวเวสสุวรรณบังเกิดประสิทธิมีแล้วบุญโยมเนี่ย เอาอธิษฐานเอาให้สำเร็จให้โชคดีดวงดีดวงดีดวงเฮงดวงปัง
มานาเกเต ระตมันตา สัตโย
เอออธิษฐานไว้ในใจของเราเองเวสสัพพุทธ
ชนะตตสาสานิธรรม ชาดปริเกเต สุรคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นละกำแพงแก้ว มาป้องกันน้อมรอบรอบกอดทั่วอนัตตาราชเสมานาเกเตระตมันตา ชนะสัตสาสานิปัจเจกาพุทธจารปริเกเต รักขันโต ขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาล ที่จะมาเป็นละกำแพงแก้วนะเจ็ดชั้นมาป้องกันน้อมรอบรอบขอบทั่วอนัตตา มานาเกเตระตมันตาสัตโยชนะตตสาสานิสังฆจารปริเกเต โตสุรคันโต ชายา ชายา อิติปิโส ภะคะวาพระอาทิตย์กำลังท่านได้หกปีพระอาจารย์กำลัง ได้สิบห้าปีพระอังคารกำลังท่านได้แปดปีพระพุธกลางวัน ท่านได้สิบเจ็ดปีพระเสาร์กำลังท่านได้สิบปีพระฤหัสกำลัง สิบเก้าปีพระพุธกลางเดือนกำลังทำได้สิบสองปีพระ
อธิษฐานดีๆ นะ เออโยมตั้งจิต อธิษฐานดีๆนะขอพรดีๆให้ท่องว่าเวสสัพพุทธะ
ทุกวา
เวสสัพพุทธะ เวสสัพพุทธะ
กำลั
ถ้าท่องไม่ได้ให้นึกถึงองค์พระท้าวเวสสุวรรณ
ง ท่านได้
นะวันนี้เป็นเรื่องงามยามดี่
ยี สิบเอ็ด
นะ เออถ้านาทำดีๆนี่แดงยังได้เลยนะแต่ตอนนี้แดดหกเดือนลุกเรียกว่าเทวดา
ปี ทอง เถิดมัน
รู้เห็นเป็นใจให้พรแสดงฤทธิ์แสดงเดชให้เราอธิษฐานดีๆ
เข้ามา
นะเออขอพรไปดีๆ
รักษา ในลาเสบารมีอิติปิโสภะคะวาดับสารพัดทุกข์ดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดเสนียดจันไรสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ ข้างคืนสัพพะเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามา
อ่าคุณโยมไม่ต้องรีบเนาะไปอาบกันทุกคน
เคราะห์
นะอธิษฐานไว้ในใจของเราเองเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะ
ลา ย ออก ไป เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์
เออให้ท่านมาประสิทธิมาประจับปัจโจ
วันก็ให้หายเหมือนน้ำดับไฟละวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราพังละภวันตุเต รักขันตุสุรังคันโต เชิญท่าน ที่เกิดวันอาทิตย์และวันจันทร์และวันอังคารและวันพุธกลางวันและวันเสาร์และวันพฤหัสและวันพุธกลางคืนและวันศุกร์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจันไร ขอ ให้ท่าน จงมี ชัยชนะ ชนะชนะมงคลนะ พลโทโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ จยันโตโพธิยัง กยานานันเทวะทโนเอวังตวังวิจโย หิจยาสุจยมังคะเลอปนาจิตปานาเก เสตนวิโปกเรอภิเสเตสัพพะพุท นังอาคาปะโตปะโมตติสุนาคาตังสุมัง สุปาปาตังสุ จิตังสุกโนสุมโห จัสเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมัง ทากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเน เทปทากินาปทากินานิกา นรมันตาเทปทากิเนทยันโตโพธิยาโมเลสะ นางนันทิวั โนเอวังตวังวิชโยโหอิจยาสุจยมังอปราชิตาปันนังเกสีเสปตวิโปกเรอภิเสเกสะ ทานังอากาปะโตปะโมจติสุนาคาตังสุมังคารังสุปะ โสโหจิตังสุขโนสุมโหโตจตุเย พระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทา ปะทากินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทากินาปะทา นิกาตวานะปันตาเทปะทากิเนชยันโตโพธิยา เลสากยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโย
โอ้ย
หิตยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเก เสปตวิโปกเรอภิเสเกสัพพพุท
ตา
อากาปาตาปโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปะ
ตา
โสโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุเยทังพระมจาริสุปทา
กินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทา
กินัง
มโนกัมมังปะเนติเตปะทากินาปะทา
กินัง
ปัตตวานรปันตาเทปะทากิเนชยันโตโกติยา เลสากยานานันเทวะตโนเอวังตวังวิชโย
โอ้ย
อิจยาสุจยมังกะเรอปราชิตปันนังเก
ตีเต
ปัทวิโปกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะตะปะโม
สุนา
ทาตังสุมังคารังสุปะตังสุโหติตังสุขโน
สมโหโต
จตุเยตังธรรมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจา
จากกระทงนะกลางให้หลวงปู่ดิ
ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทา
กินัง
ปทากินานิกาตวานรปันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยา
ภูเล
สากยานังนันติวัฒ
คุณโยมอธิษฐานไว้ในใจตัวเอง
ชโย
เออเวสะพุทธเวสะพุทธ
อิจโยสุจยมังคะเรอปราชิตปัน
เออขอบุญขอบารมีวันนี้เรามาอาบน้ำมนต์พญายักษ์เพื่อขจัดปัดเป่า
เทเสปตวิโป กเร
เอออะไรที่ไม่ดีก็ให้มันหลุดไปหายไปออกไป
อภิเสเกสัพพพุทธานังอา
เออทุกวันทุกปีช่วงเดือนช่วงให้หลุดไปหายไปออกไป
ปฏิสุนาคาตังสุมังคลังสุปาคาตังสุโห
จิตตะ
สุขโนสุมโหต
ตา
จตเยทังพระ
มัจจาเวตุปตา
มิตุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา
ทินัง
ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทา
ทินัง
นิกาตวานรพันตเตปทากิเนชยันโตโหติยา
มูเล
เทสกยานานันเทวะตโนเอวังนวังวิจโย
โหเหจ
ชยาสุจยมังกะเรอปราชิตปันนังเกสิเสปตวิโภ
กะเล
อภิเสเกสัพพโมทานังอาคัมปตาปโมตติสุนัง
ตังตัง
สุมังคลังสุปาคาตังสุโหจิตังสุขโนสุมโหตจตเย ธรรมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจา มังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
ทินัง
ปทากินานิกาตวานรพันตเทปทากิเนทยันโตโห
เหจยามูเล
สักยานานันติวัฒโนเอวังตวังวิชโย หิตยาสุจยมังกะเรอปราชิตปัน เสเสปตวิโปกะเรอภิเสเกสัพพา
ครู ให้รางวัลมาก่อนครูกรรมการ
กาตังสุมัง สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตจตเยตัง
ธรรมจาเวตุปตาทินังกายกัมมังวาจากัมมังตตาทินังตตาทินังมโนกัมมังเนเทเตปตาทินังตตาทินังนิกาตวานรพันตเต
ปทากิเนทยันโตโหติยา เทสกยานานันติวัฒโนเอวังตวังวิจโย
โหหิจยาสุจยมังคะเลปตราชิตปันนาเอสีเสปตวิโภกะเลอภิเสเก
สัพพพุทธานัง ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุ สุขโนสุปโหโตจตุเยทังพระมจาริสุปทากินังกาย มังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินังนิกา วานะ ปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสะ นางนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหอิจยาสุจยมัง อปราชิตปังลาเกสีเสปตวิโปคะเล เทสัพพโพธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุเยทังพระ เนสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา มโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทา นิกาตวานรบัตตเท ปาทากิเนทุกขปตาจเนทุกขาปยปตาจเนปยาโสกปตา กาโหโตสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัพพตังปุญญสัพพทาสัพเพเทวา ทัสสะปฏิเสติยาทานังตตันตุสัตตายเสนังนาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตา ชาตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปราปัจจปัจเจกานันจยังปรัง ทานันตเตเทนะราคังมันตามิสัพพะโส สพิติโย วิวาจันตุสัพ ภาวินาสตุมาเตภวัต อายุสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเน ทาปจายโนจัตตารโธรรมวัฏ อายุวันโนสุขัง ภาลังภวโตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธ
โสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
คุณโยมเรากราบลาพระพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ก็จบเรียบร้อยนะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เดี๋ยวเย็นนี้คุณโยมอย่าเพิ่งรีบกลับตอนนี้คือแค่อาบน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะมีพิธีใหญ่ในการพลิกชะตาชีวิตก็คือพิธีบวงสรวงท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนใครอยู่แล้วรวยนะครับใครอยู่แล้วรวยเพราะฉะนั้นใครอยากรวยต้องอยู่
อ่าก็ในยามเย็นนี้ห้าโมงเย็นนะก็จะมีพิธี บายศรีบวงสรวงนะ บวงสรวงองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณราชานะ
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ
ในจังหวัดลพบุรีนี้นะสืบสาวเราเรื่องกันมาก็น่าจะมีที่วัดทุ่งโป่งอยู่วัดเดียว
ครับสวัสดีครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เนี่ยที่มีสี่
ช่างคุณลำใยพระสมเด็จนะครับนี่ครับ รายได้ทั้งหมดก็จะสร้างห้องปลดทุกข์นะครับ
มีสองมือแปดก้อน เนี่ยก็
สำนักสงฆ์
ในช่วงตอนเย็น
ทุ่งโป่งเจริญธรรมวัด
แต่ก็มากันได้เนี่ยมาร่วมบุญมาสนุกสนานมาร่วมเข้าพิธีกัน
ตำบลบางเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ
เออน้ำในอ่างน้ำพระพุทธมนต์ตักได้นะคุณโยมนะแต่ค่อย